หิวแล้วหิวแล้ว สวัสดีครับช่องจิ๊บ Channel ครับนี่ครับลุงซีครับ
สวัสดีครับลุงซีครับวันนี้
ลุงซีครับฮ้อนก็ฮ้อนมัน
โอ้ตอนนี้เลย
ซีมันยังมานี่ครับ
ไก่ครับ
ซีมีไก่ครับ มีไก่ครับ ห้างมดแดงครับ ไก่ เขาสีเอา ไปแง่ใส่ห้างมดแดงครับ ให้มดมันกัดให้มันเงี้ยวใส่ แล้วก็เอามาย่างเบิ้งมันสิกินได้บ่มันสิแซ่บบ่
เสียบปันเนี่ย
ครั้งแรกเลยที่เฮ็ดนี่ว่า
ไก่
ลุงซีมัดไก่นะครับบัด
มัดไก่ก่อน
แมงวันก็หลายเลย
ชีวิตบ้านๆนี่
ดูพี่น้องลุงซีมัดไก่ดู
อย่างนี้เอาไปสมุกหนึ่งเนาะ มา
ไก่พร้อมบิน
พร้อมเสียบ หัว ครับมาเลยครับ
เสียบไก่
เสียบแล้วเสียบแล้ว เบิ่งไก่บินดึง
แล้วก็เห็นยังนี่เอาตากแดดไว้
ไปแยกให้เด้งตัวแล้วตากแดดมันก็สูบบ่ไปไป โอ้ยฮ้อนฮ้อน เฮ้ย
ตกเต็มเลย มีเห็นหลายห้างอยู่ อันนี้ก็มี ครับ แย่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึงครับ เอาไปย่างไฟ ลองซื้อยืนถ่ายนี่เลยชั่วโมงหนึง ครับ
โอ้ย ก็จะได้กินพี่น้อง
ครับพี่น้อง เราได้ทำการให้มดมันกัด เป็นเวลาดนเติบ ชั่วโมงครึ่งหมดแล้ว สิลงเขาเตาย่างครับบัดนี้ หมักมดแดง เยี่ยวมดแดงครับ ลงเตาแล้วครับบัด ไก่ย่าง หมัก เยี่ยวมดแดงครับ ทาซุกเลยบาดนี้ ครับพี่น้องเหลืองๆเลยไม่ หิวแล้วหิวแล้ว เสร็จแล้วครับพี่น้อง ครับ คือสุกอยู่แล้วน้ำปื้อๆปานนี้แล้ว สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเด้อ พร้อมเสิร์ฟครับ ให้กับการซิมเบิ่งบัดนี้ สิผ่านบ่ สิกินได้บ่ ไปครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ไก่ย่าง เยี่ยวมดแดง <laughs> กว่าจะได้กิน
เอ้ย
เฮ็ดมาตั้งแต่บ่าย 2ตอนนี้5 โมงแลงแล้ว
อืม
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ครับ
จนบางที นอนตื่นในรอบนึงแล้ว
เว้ย หน่องยังไง นี่ เบิ่งดิ อุ้ยว่ะ
ฉีกอะไรนี่เหรอ
อืม หัวเลย
เสียบเลย สิเพิ่งมัน อันนี้ไก่บ้านเนาะ
อืม
ไก่บ้านนี่ซื้อจากตลาดครับ
อือหือ
เป็นไง มันเปรี้ยวป่ะ
นุ่ม เปรี้ยวนิดนึงครับ
หรือ
อืม
ขนาดเอาให้มันกัดตั้งชั่วโมงกว่า
เฮ้ย อืม อืม กินขาตัวมัน
ยังไงเลย เอามาเล็งออกนิดนึงนะ คือย่างว่าสวยนำเขาอ่ะของเขาเป็นย่างแบบงามๆอันนี้ย่างดำปื้อๆเลย
อืม อืม
หรืออาจจะหนังกรอบ มันนะ หนังกรอบกรอบๆนั่นื
อ ม เรียบพี่น้องฟัง
ทานแล้วเมนูนี่
อืม
แต่ อย่าให้จักเถื่อจัง ด้นผุดเนาะ
อืม
ตอนที่ยำได้กินเลย ด้นโพด
อืม
แต่ได้กินแล้วมันก็แสบ
มีเขาเล็กน้อยพี่น้อง
ของแสบมันแสบ กินยาก
ส้มตำเล็กน้อย อืม แบบ ผ่าน
ผ่านด้วยเก่า
จอดผ่านก็
นี่ ซีบอกว่าผ่านด้วยเก่าครับเมนูนี้
อืม ผ่าน อืม ตำส้มตำกินจะหน่อยอื
ซื้อมาตำบักหุ่ง
ม
เสียบ
อืม ไก่บ้านไก่บ้านอืม
ไก่บ้าน ไก่บ้านครับบ่แม่นไก่นี่ครับ บ่แม่นไก่เลี้ยงนะครับอันนี้เลี้ยงไว้ เป็นพันธุ์เลยเชื่อ อันนี้คือไก่ซื้อจากตลาดมา
ผ่านผ่านครับ
ผ่านด้วยเก่าคุณสิว่าผ่านด้วยเก่า
อืม ผ่าน
นี่ <laughs> โอเคเลยพี่น้องเอ้ย
อื ม
ครับตามนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมนะครับ
นะครับ
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ ผ่าน
นะ
อืม ส้มตำ